หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดอย่ายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ปัญหาหลักๆของคนออกรถตู้นะครับหนึ่งเลยจำนวนเงินดาวน์ที่ใช้ค่อนข้างสูงเลย หลักแสนนะต้นๆไปจนถึงแสนกลางๆเลย ไม่ว่าจะหน้าสั้นหรือหน้ายาวครับ และนี่คือ commuter ครับผมที่คุณสามารถจัดเต็มตัวรถได้คันนี้ปี 2019 ชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ สเปคนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลย สีขาวเดิมจากตัวของโรงงานก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขยับเป็นหน้ายาว คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา สีขาวเดิมๆ สวยเลยนะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าก็ยังให้เป็นแบบโครเมียม ไม่มีรอยลอก ไม่มีถลอกเลยครับ ส่วนของล้อนะครับก็เดิมโรงงานเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะ แต่ยางเนี่ยเราจัดปีใหม่ให้หน่อย ให้คุณผู้ชมเอาไปใช้กันได้แบบสบายๆ ยาวๆ เป็นตัวของปี 2024 ดอกหนาลึกๆนะครับผมไอตัวยางนี่ก็ 20,000 โล 30,000 โล เข้าใจกันนะ ออกรถตู้ไปก็อยากขับทำงานหาเงินกันเลย ส่วนของภายในนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าแต่งแบบครึ่งท่อน ครึ่งท่อนยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะแถวชุดเดียวกันนะครับผมครบชุดครบเซตเลย ตัวเบาะก็นั่งได้ 3 ที่นั่งนะครับ ตรงกลางก็สามารถพับออกมาวางของวางอะไรได้ หัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพสวยสภาพดีครับ คันนี้ปี 2019 ก็จะได้ตัวระบบกันลื่นไถลมาให้ ก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายที่ให้มาก่อนหน้านี้ทำไมไม่ให้ ภายในตัวของเบาะนะก็จะเป็นเบาะใหญ่ให้แล้วนะ สีครีมพร้อมใช้งานนะครับ เป็นเบาะใหญ่นั่งสบายขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ สะอาดสะอ้าน สเปครถตู้แบบนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ ส่วนมากที่ใช้เลยก็คือ 1 เลยเอาไปปั้นต่อเอาไปแต่งต่อนะครับ เพราะว่า มันขาดตัวหลังคา VIP เผื่อใครจะเอาไปรับงานนะครับอันนี้ก็จะไปเลือกลายเลือกแบบตามที่ต้องการได้สำหรับคันนี้ครับราคาอยู่ที่ 659,000 บาท ลูกค้ามีประวัติมานะครับ มีในเรื่องของการผ่อนมานะฮะ 729,000 บาทจัดได้เลยคุณผู้ชมนะ ก็ถือว่าได้ยอดจัดเยอะๆล้นๆอยู่นะครับ ใครที่งบออกรถน้อยจบคันนี้ได้เลย ส่วนงบที่เหลืออาจจะมีกั๊กไว้บ้างนะครับ ไปทำอย่างอื่นจะไปแต่งต่อหรือจะไปปรับปรุงนะครับ หรือไปแต่งเพิ่มส่วนมากงบก็ไปแต่งเพิ่มทั้งนั้นแหละนะฮะใครสนใจรถตู้ก็ทักมาได้เลยที่โตโต้คาร์ครับ มีทั้งตัวหน้าสั้นหน้ายาว แล้วก็ที่สำคัญรับปรึกษาในเรื่องของการออกรถด้วยนะครับ ในเรื่องของเครดิตต่างๆ ใครมีปัญหาอะไรยังไงโทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 777 7747 และ 083 777 7757 ครับ เส้นกาญจนาภิเษก ยินดีต้อนรับครับ
มือสองส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดอย่ายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่